สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูแปลงข้าวนาปรังนะคะ
ขวามือนะคะคือข้าวนะคะ นาปรังนะคะ ที่ใส่ปุ๋ยยูเรียไปนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ เป็นข้าวนาปรังค่ะ ที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เราฉีดรองพื้นด้วยอัลตราซอยนะคะบำรุงดินไว้ก่อน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปุ๋ย อันนี้คือไฮโกร ไฮโกรที่เราผสมแล้วนะคะ นี่ไฮโกรที่เราผสมแล้ว นี่นะคะ อัตราส่วนนะคะ อันนี้อัตราส่วนนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ ว่ามันใช้เท่าไหร่นะคะ <coughs> เราจะมาดูกันว่านะคะ ระหว่างปุ๋ยยูเรียกับเจ้าตัวไฮโกรของเรานะคะ นี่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 เลย ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ขวามือจะเขียวนะคะ ส่วนซ้ายมือของเรา นี่ เดี๋ยวจะมาลองไฮโกรนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นจุลินทรีย์ตัวนี้นะคะ นี่เลยนะคะ นี่ อันนี้ 3 ไร่นะคะ 3 ไร่ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการฉีดพ่นจุลินทรีย์นะคะ เป็นถังฉีดพ่นละอองฝอยหมอกนะคะ นี่ นี่นะคะ ส่วนน้ำที่เราเตรียมไว้จะผสมกับตัวจุลินทรีย์
เราก็นำตัวจุลินทรีย์ที่เราเตรียมไว้นะคะ มาผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะคะ นำจุลินทรีย์มาผสมน้ำได้เลยค่ะ
นี่เราก็เทลงไป
จุลินทรีย์ตัวนี้นะคะ เราสามารถฉีดพ่นได้ทุก 7-15 วันนะคะ เดี๋ยวรออีกสัก 15 วันนะคะ ให้จุลินทรีย์นะคะทำงานนะคะ สร้างอาหารให้กับต้นข้าวนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ